ทรงฟื้นฟูราชพิธีและราชประเพณีโบราณเพื่อสืบสานการมงคลแห่งพระนคร พระราชพิธี 12 เดือนที่มีมาในพระราชกำหนดกฎมนเทียรบาลและราชประเพณีโบราณมาแต่แรกสร้างกรุงศรีอยุธยา ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินได้ทรงปฏิบัติและถือว่าเป็นการมงคลสำหรับพระนคร เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงตั้งราชธานีใหม่ กรุงเทพมหานครแล้ว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สอบค้นตำราแบบแผนธรรมเนียมเก่าเพื่อฟื้นฟูจัดขึ้นไว้มิให้สูญหาย และแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เหมาะกับยุคสมัย เช่นพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้นเต็มตามตำราเพื่อเป็นแบบแผนสืบมา พระองค์ทรงโปรดให้รักษาราชประเพณีไว้อย่างครบถ้วน ดังเช่นพระราชพิธีเนื่องด้วยการสถาปนาพระราชวงศ์ให้ดำรงพระอิสริยยศพระอิสริยศักดิ์ ทรงมีพระราชดำริให้จัดการพระราชพิธีพระราชทานในโอกาสมีพระชนษาควรที่จะได้รับพระมหากรุณาธิคุณตามลำดับ คือพระราชพิธีโสกันเจ้าฟ้าโปรดให้จัดขึ้น สมบูรณ์พร้อมทั้งถาวรวัตถุ ถาวรมงคลสถาน ศิลปวัฒนธรรม และการมงคลสำหรับพระนคร ซึ่งเป็นประดุจรัตนอาภรณ์ประดับพระนคร และเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อันประมาณค่ามิได้ แห่งประชาชนและสยามประเทศ